ปูพรมไปถ่ายไอ้ดรอปเร็ว
เปิดล้างโลก
สวย
เรียบร้อยตัดเรียบร้อย
ตายบ้าล่วงป่ะ
ตายตัวหนึ่งชิ่งชิ่งชิ่ง
ใช้ฮอลลำเดียวใช้ฮอลลำเดียวอันนั้นทิ้งมาเลย
เฮ้ย
ไปขึ้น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 
เดี๋ยวไปลง
มีใครยังไม่ได้ skill บ้างไหม ได้ครบเปล่า
ได้ครบแล้วได้แล้ว
โอเค ไอ้ดอกไม้ครับ
ยอดก่อนรอมยอดก่อน
มีใครยังไม่ได้อะดรีนาลีนไหม
อยู่ใกล้ airdrop รอให้ไอ้มันปูพรมเดี๋ยว
ผมไม่มีไง
อ๋อ
กูให้กูมีอยู่
ผมก็ไม่มี <laughs>
เอ อ
ไปตรงนี้แล้วกันนะ
เอ็มเตรียมตัวปูพรม
อะไร
airdrop เตรียมตัวปูพรม airdrop เบ้แคร์นี่มาเอาอะดรีนาลีนที่กู
เฮ้ยมีเสียงปืนยิงด้านล่าง
ไอ้เหี้ยแคร์
เฮ้ยขอกูด้วยขอกูด้วยขอกูอันเฮ้ยอ๋อกูได้แล้วกูได้แล้วกูลืมโทษทีมีสอง
เฮ้ยแคร์อยู่ไหนวะ
ให้กูยัง
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ใครยิงอะ
โดนยิงโดนยิงโดนส่องโดนส่องระวังระวังระวังมีส่องเดินวุบอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นโดนยิง
มีรถมามีรถมามีรถมา
ไงโดนยิงแล้วเดินวุบออกมาเดินวุบออกมา
เฮ้ยมันติดเครื่อง
ไป airdrop
เฮ้ยมันขับรถมาหาเราปะ
ส่อง airdrop ได้ป่าวเอ็มส่อง airdrop เลย
ไอ้สัตว์เอ้ยหมาไม่ทำงานว่ะ
มีคนมาแล้ว
นี่อะหมามันทำงานกับเราเนี่ย
เฮ้ยมีฮอมามีฮอมา ยิงสู้ยิงสู้ยิงสู้เอ็มปูดิ ปูคงไปถ่ายไอ้ดรอปเร็ว
เปิดล้างโลก
สวย
เรียบร้อยตัดเรียบร้อย
ตายบ้าล่วงป่ะ
ตายตัวหนึ่ง
เยี่ยม
เอาไปเลยแต่มันมีตัว
เอาไงเขา
sniper เฮ้ยเราต้องเอาแล้วนะจังหวะนี้เราต้องเอาแล้ว
เอาไง ไปเอาไอ้ดรอปหรือว่าไง
ลงไปเอาตัวหนึ่ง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 
กูลงมาแล้วเนี่ย
โอเคโอเคลงไปแล้วลงมาเก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย
sniper อยู่ไหนวะ
sniper อยู่ฝั่งนู้น
ที่ไม่อยู่ไหน
อยู่ฝั่งทิศของ
ไอ้เหี้ยมันยังน็อกอยู่เลย
เก็บมาเลยเก็บมาเลยรีบเก็บรีบมานะรีบเก็บรีบมา เก็บเสร็จแล้วบอกด้วยเดี๋ยวลงจะเอาไปเอาลงไปเอาปืนแต่ง
เดี๋ยวลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
มาเลยชิ่ง
เฮ้ยมีคนมา
airdrop
มันมีคนมานั่นน่ะตรงทิศ324อ่ะ มันสไลด์ตัวเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงเท้า
ข้างหลังตรงฮอเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวเจอโดนไม่สไลด์ไม่ได้
ปล่อย ให้หมาผมงับให้หมาผมงับหมาผมหิว
ไอตัวที่สไลด์อ่ะ 324นะเชษโคตรไวอ่ะ
หมาผมหิว
เคนาย มี scope ไอเคมี scope ยัง ไอเคมึงมี scope ยัง
เอามาดิ
scope นี่ไงอยู่ที่กล่องนี้กล่องนี้กล่องข้างล่างนี่ กล่องข้างล่างนี่มี scope กล่องนี้
เฮ้ยมึงไปดูตรงมุม324เดี๋ยวไอ้นั่นโคตรโคตรไวเลยนะ
ใครมีอะดรีนาลีนแค่อันเดียวตอนนี้ใครมีอะดรีนาลีน
ไปไปแล้ว
มีคนสไลด์มามีคนสไลด์มามีคนสไลด์มา
แค่อันเดียว หลังหินหลังหิน
เอ้ยตัวสไลด์อ่ะโคตรไวเลย นี่ข้างหลังเข้ามาอีก
เดี๋ยวหมาใกล้ได้แล้วหมาใกล้ได้แล้ว
ข้างหลังรถมา
ข้างล่างโคตรเยอะแต่ airdrop โคตรเยอะต้องไปแล้ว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 
ข้างหลังมีรถนะ ขึ้นบินยัง
ไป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 เร็ว เร็วเร็ว
นะอยู่จะชายวงไว้นะไปชายวงหน่อย
ไอสัตว์แม่งใช้ปืนระเบิด
ตรงนี้
ไปชายวงหน่อย
เห็นที่กู mark แล้วเปล่าเห็นที่กู mark เปล่า
ตรงไหนวะ
นั่นน่ะเขาลงริมเนี่ยเขาริมวงเนี่ย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังไป
มีคน อยู่บนเขาเห็นเปล่า
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอาไงเอาไง
ลงไปตัวหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเย็ดมาก
ตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โอ้โหข้างล่างก็มีตัวข้างล่างมีตัว
ข้างล่างมี
ช่วยหน่อย
ข้างล่างทางซ้ายล่างทางซ้าย
กูเละแล้ว
ไหนอยู่ไหนตัวน้องอยู่ไหนวะ
นี่ผม กำลังจะหมดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเร็ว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 
กูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
มีตัวหนึ่งอยู่ในหอคอยอยู่บนหอคอยตัวหนึ่งอยู่บนหอคอยใครก็ได้ยิงทีเบอร์สี่ยิงทีเดี๋ยวชุบตัวหนึ่งยิงคนหนึ่ง
โอ้ย
ชุบตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่งชุบตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่ง
อยู่ในโบกี้
ค้ำหน่อยค้ำหน่อยค้ำคนหนึ่งด่วน
คนหนึ่งแล้วเบอร์สี่ทำไร
กูชุบอยู่เนี่ยไอ้เชี่ย
ไม่ใช่ดิสุรเชษฐ์ดิสุรเชษฐ์มายิงคำให้หน่อย
กูโดนลุมสองตัวเลยอ่ะยิงได้ตัวเดียวเอง
เที่ยวบนหอคอยตายแล้ว
อุ้ยเหี้ยเลือดก็ไม่มีเย็ดโป่ง
ที่เคไปก่อน
สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์
นี่กล่องด้านบนกล่องด้านบน
ไอ้เหี้ยโดน2-1อ่ะ
กล่องด้านบน
มันตายตัวเดียวช่วยหน่อยดิ
ชุบไม่ได้แล้วอ่ะ
กล่องด้านบนอดีลีลืมเลยอดีลีลืมเลยกล่องด้านบน
เดอวูตายแล้วอ่ะ
เดินปุ๊บตายแล้ว
เอา
กล่องด้านบนเร็วเร็วกล่องที่กูอยู่ในอดีลีลืมเลยเร็วเร็ว
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเหมือนไอ้ skill ซอมบี้หมาแม่งขึ้นไวกว่าเดิมเลย มันโหลดไวอะ
แม่งเข้ามาสองทางเลยเมื่อกี้อยู่ในกล่อง
ใช่เหรอ
เอาพี่เคโดนลุมสองทางเหรอ
โดนเลย เออมันกล่องไงยิงได้ตัวเดียวเอง
ไอ้ที่นั่นมันไม่มีเกาะไว้ตัวเนี้ย
ไปเก็บของที่กูดิเยอะนะ
โอ้ไม่นะ
มีปืนสีส้มด้วย อาก้าสีส้มโคตรแรง มันอยู่ตรงกล่องอ่ะกล่องแดงๆอ่ะ
The airdrop is coming.
25 วิ25 วิ25 วิต้องโดดแล้ว
เอาไงเอาไง
airborne airborne มายัง airborne มายัง
ใจเย็นใจเย็น
มึงสไลด์ลงไปดิไอ้เหลืองๆอ่ะ ต้องอ้อมไอ้แต่ตัวนั้นไม่ค่อยเก่งนะที่ยิงตายอ่ะ มันลุมต่างหาก
เอาไงเช่จะวิ่งเข้าไปหรือยังไง
วิ่งเข้าไปตรงที่กูตายอ่ะไม่ตายหรอก
ตรงนี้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  ตรงนี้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 
โอเคตามไปเยอะ
เกาะขอบเกาะขอบไว้ข้างล่างมีคนโอเคมีคน
เฮ้ยมีคนสกีมา ตรงรถขวามือเร็ว
ไอ้คนสกีแม่งเก่งนะเว้ย เอ้ยเอาดิเอาดิ
ปล่อยหมากัดปล่อยหมากัดไปปล่อยหมากัดไป ให้หมาทำงานบ้างให้หมาทำงานบ้างหมางับเลยหมาดุหมาดุเออล่วง
เฮ้ยบีบแล้วไปเลย ตรงกลัวมีตัวแต่ตัวมันไม่เก่ง แม่งหมาหมู
เฮ้ยแม่งรอดแม่งรอด
ยังไงยังไงตึกหน้ามีคนวิ่งเมื่อกี้
ตรงกลางตรงกลาง
รอดเรารอดมั่งเรารอดมั่ง มันขึ้นไปแล้วเราอยู่ที่หลังเราขึ้นเราลงที่หลัง จะไม่ทันแล้ววงบีบ ช่างมัน
โอ้ยเหี้ยนะแม่งอยู่ตรงขอบวงพอดี
เอาไงใจเย็น
โอ้ยงี้ไม่ต้องเข้าแล้ว
รอ
แต่มันอยู่ที่สูงได้เปรียบไอ้เชษยิงเลย ยิงตัวเองไปขึ้นที่สูงดีกว่า
airborne หมดไปแล้ว
ปล่อยหมาปล่อยหมาเข้าเมืองก่อนปะปล่อยหมาเข้าเมืองก่อน
airborne หมดแล้ว 8เหลือ5ตัวเท่ากับเหลือ2ตี้3ตี้รวมเรา
หมาวิ่งไปหมาวิ่งกัดแล้วหมาวิ่งแล้ว
นั่นไงมีคนนี่ไงเห็นไหม เออ
ล่วง ไอ้บนถังน้ำบนถังน้ำ ล่วง
เอ้ย
ตรงแถวนี้อีกตัวหนึ่ง4 วิเอ็มต้องไป
ปูพรมก่อนได้วะ
ว่าต้องขึ้นสูงแล้วมันบีบซื้อสูง
เอ็มปูพรมบีบสถานการณ์นะ
ไอ้วงปีบไม่ต้องเข้าแล้ว
เอ้ยขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบน
ตามหมาไปตามหมาไปหมาวิ่งแล้ว
ยังไงยังไง
ไอ้เหี้ยมันปล่อยหมามา
นี่หมาใครนี่
เย็นมันปล่อยหมามาตัดไอ้เย็นอากาศคาบุกินะหี
ไอเวน
เอ็มมา
หมา
เอ็มมาเดี๋ยวกูดึงเร็ว
นี่หนามยอกกับหนามบ่งเหรอ
มานี่มานี่มาหากูอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนวะ
เดินมาชิดกำแพงอ่ะเร็ว
มาแล้วมาแล้วขาดอยู่ใจเย็นๆ
ไอ้ เช่คำไว้
โอ้นี่มันกรรมตามสนองนะ
เจ็บเข่าหมดแล้วเนี่ย เหลือตัวเดียวนี่หว่า
เหลือตัวเดียวดีกว่า
ข้างในอยู่ข้างใน
เฮ้ยอยู่ในตึกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล่วงล่วงล่วง
โอ้โห
โอ้บาโว
โอ้ยโอ้ย
บาโว
ได้เรื่องได้เล่นเลย
ไม่ได้
ได้แล้วได้แล้วจัดไป
อย่าให้เก็บ airdrop ได้เหี้ย โอเควันนี้ถือว่าจบสวย
ไอเอ็ม มึงชื่อวายอะไรวะ
โอ้โหแช่ยิง10 ตัวโคตรเยอะ
เย็ด
ฮะเอ็ม
อ่ะ
เอ็มมึงชื่อวายอะไรอะ
<laughs> หาเหมือนผมเลย
มึงกระจอกกันวะยิงได้สองตัว
เน้น cover ดิเน้น cover ดิทีมดิ
เมื่อกี้มึงคานเลยนะ
เอาหมอบดิโถกระสุนมาขนาดนั้นไม่หมอบทำอะไรอ่ะ
มึงโดนหมากัดไง
อีกทีไหมอีกทีไหม
เอาดิ
ปิดท้ายไหม